ครับผม มื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ มีควายโคมแม่ลูกสามตัวนะครับเด้อนะครับ ความสูงของแม่เขาอยู่ที่ 130 เท่าไหร่ฮะ
35 ครับ
35 ติ
35
35 แต่ตีประกันน้ำต่ำไว้ว่า 134 พอครับผมนะครับ แม่ลูกโคมสามครับผมนะครับ ตัวพี่สาว แล้วก็ตัวนี้เป็นน้องครับผม น้องเป็นตัวเถิกนะครับ น้องเป็นตัวเถิก เดี๋ยววิทย์ภูเขียวถ่ายเบิ่งดีๆ ครับผมนะครับ อันนี้เป็นพี่สาวนะครับ พี่สาว พ่อแม่ แม่ท้องว่างบ่
ครับ
แม่ท้องว่างครับผมนะครับ แม่ท้องว่าง ความสูงอยู่ที่ 135 ครับผมนะครับ แต่ตีประกันน้ำต่ำไว้ 134 นะครับ เขาให้ลูกดีครับผมนะครับ ลูกดีนี่ครับผมนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้ครับผมนะครับ ตัวผู้ โอ้ ตัวงามดีครับผมนะครับ ลูกบ่มีพ่อหรอกครับผมนี่นะครับ ที่เป็นลูกตัวใดก็บ่ฮู้จักนะครับ เพิ่นว่าบ่มีเอกสาร เป็นตัวผู้ แต่ตัวงามครับผมนะครับ ลูกกับแม่ โอ้ย งามดีครับผมนะครับ ตัวผู้ โคมนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับ 155,000 บาทครับผมนะครับ คันผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถทักมาให้วิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ 0949727595 ครับผมนะครับ โคมสามนะครับเด้อนะครับ โคมสามนะครับ โคมสาม แม่ลูก ลูกผู้กับลูกแม่ ส่วนแม่ท้องว่างครับผมนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ตัวนั้นเปิดไลฟ์ไปไหนพี่น่ะ
ตัวนี้ว่า 75 ครับ
75 นะครับ วิทย์ภูเขียวมีอีกตัวหนึ่งครับผมนะครับ มีตัวหนึ่งควายแม่นางนะครับ ควายแม่นาง ความสูงเท่าไหร่เฮาวัดเมื่อกี้ฮะ
129 129
129 นะครับ 129 ควายแม่นางนะครับ ควายแม่นาง เปิดไว้หลายปานใดพี่
ฮะ
เปิดไว้หลายปานใด
75,000
75,000 ครับผมนะครับ เปิดไว้ 75,000 นะครับ เบิ่งลำตัวเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ เบิ่งเนื้อหนังนะครับ ลำตัวเนื้อหนัง เบิ่งเอานะครับ วิทย์ภูเขียวเปิดไว้ 75,000 ครับผมนะครับ ควายแม่นาง ความสูงอยู่ที่ 129 เนื้อหนังดีนะครับ บ่มีตำหนิเนาะควายเฮาเนาะ
บ่ครับ รับประกันทุกตัวเลย
บ่มีตำหนิหยังครับผมนะครับ เนื้อหนังดีนะครับ ช่วงดีท้ายดี
เอาได้ อย่าตีลูก
นี่ครับผมนะครับ เบิ่งความงามความขี้ร้ายเอาครับผมนะครับ 75,000 ครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับ 0949727595 คือเก่าแล้วครับผมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ